ใครที่อัปเดต One UI 8 นะครับของ Samsung ก็คือ ใครที่ใช้ Samsung แล้วได้อัปเดตเป็น Android เวอร์ชัน16 สำหรับเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่เปิดการใช้งาน Talkback อยู่ ประสบปัญหาบางประการอย่างเช่นสัมผัสบนหน้าจอไม่ได้ กดปุ่มกลับไม่ได้ ลองตั้งค่าตามนี้นะครับ เป็นข้อมูลจากเพื่อนๆ หลายๆ คนอย่างเช่นคุณสุรศักดิ์ทองคำนะครับ คุณจตุรงค์คุณเสน่ห์และหลายๆ คนแจ้งมาว่า ไปแสดงหน้าจอกลับคืนมานะครับ การสัมผัสจะได้กลับมาปกติกันก่อนนะครับ วิธีการก็คือเปิดเมนู Talkback นะครับ 3 นิ้วแตะ 1 ครั้ง หรือ 1 นิ้วลงเลี้ยวขวา หรือ 1 นิ้วขึ้นเลี้ยวขวา ผมใช้ 3 นิ้วแตะ 1 ครั้ง ปึก
เมนู TalkBack
ใครที่ไปซ่อนหน้าจออยู่นะครับ พอเปิดเมนู Talkback มาแล้ว 1 นิ้วปัดขวา
อธิบายรูปภาพ
1 นิ้วปัดขวา
อ่านจากรายการที่โฟกัส
1 นิ้วปัดขวา
คัดลอกวลีที่พูดล่าสุด
1 นิ้วปัดขวา
การค้นหาในหน้าจอแสดงหน้าจอ
เนี่ยครับ จนเจอแสดงหน้าจอหรือใช้การ หาแสดงหน้าจอให้เจอแล้วกัน พอเจอแล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งปุ๊บ
Pixel Launcher
ของผมเนี่ยเป็น Pixel Launcher อยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆ ใช้เป็น One UI 8 ตอนนี้จะประสบปัญหานี้นะครับ ก็คืออัปเดตเป็น Android 16 เมื่อไหร่ แล้วถ้าเจอปัญหาว่าแตะหรือสัมผัสในหลาย ๆ จุดไม่ได้ กดปุ่มกลับไม่ได้ จะย้อนกลับอะไรต่างๆ ไม่ได้ อย่าลืมมาแสดงหน้าจอให้หน้าจอสว่างอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นบั๊กกับOne UI 8 Android เวอร์ชัน16 ใน Samsung คนที่ได้อัปเดตแล้วเมื่อใช้งานร่วมกับ Talkback ที่ Samsung อัปเดตเป็น Talkback 16.0 แล้ว เกิดปัญหานี้อย่าลืมมาแสดงหน้าจอนะครับ ก็ทำไงก็ได้ให้หน้าจอแสดงกลับมา การสัมผัสต่างๆ ก็จะกลับมาปกตินะครับ บริการหมอคอม 1414 Plus มาเป็นขอเป็นกระบอกเสียงอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่เพื่อนๆ จริงๆ แชร์กันในกลุ่มต่างๆ พอสมควรแล้ว แต่เผื่อเพื่อนๆ ที่อาจจะไม่ได้ติดตามทราบข่าว เอ๊ะทำไมอัปเดต Samsung ตอนนี้มีอัปเดตเป็น One UI 8 Android 16 แล้ว เอ๊ะทำไมสัมผัสหน้าจอไม่ได้ ใครที่สัมผัสไม่ได้อย่าลืมมาแสดงหน้าจอให้ Talkback หน้าจอสว่างกลับมาปกติ ก็จะใช้งานได้นะครับ ไปก่อนละ วันนี้ข่าวสั้นมาบอกกันครับ สวัสดีครับผม
หน้าต่างแจ้ง การตั้งค่า เปิดบันทึกหน้าจอ